ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุกเลย FC ดูผลงาน <laughs> FC ดูผลงานแป้งร่ำนะคะ รูโบเลยนะคะ สามารถเอาตัวมุดออกได้ทั้งตัวเลยนะคะ นางทะลุมุ้ง ในตอนกลางคืนนะคะ แล้ววันนี้แม่ต้องผูกเชือกนางไว้ เดี๋ยวนางจะทะลุมุ้งออกไปเดินหากินเศษขยะเศษพลาสติกทั่วเลยนะคะ ก็เลยต้องผูกเชือกนางไว้ในมุ้งนะคะ วันนี้ เป็นไงลูก แม่จะไปถวายรำให้ FC นะลูกนะ แล้วแม่ก็จะไปทำบ้านให้หนูที่สวน หนูอย่าดื้อนะคะ เห็นไหมน่ะ เห็นความดื้อของหนูไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ เห็นความดื้อของหนูไหม เห็นความดื้อของหนูไหม ดื้อซะจนมุ้งนี่ขาดทะลุเลยอ่ะ แป้งรำแสนซน เอิงเอย แม่ไปถวายรำองค์ปู่นะลูกนะหนูอย่าดื้อไม่เอา ไม่เอาไม่เอามุ้งขาดมาแล้วนะไป ขาดหมด พ่อล่ามเชือกยาวไว้เปล่าฮะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทะลุเลยอ่ะ FC ดูผลงาน <laughs> FC ดูผลงานเห็นไหมหัวทะลุออกมาเลยเนี่ย หัวทะลุออกมาเลย แต่ถ้าหนูไม่ชอบมุ้งเดี๋ยวแม่จะเอามุ้งขึ้นให้หนูหลบเข้าไปก่อนเดี๋ยวแม่จะเอามุ้งขึ้นให้เลยหลบเข้าไป ยังไม่ต้องออกมาหลบเข้าไปก่อนเดี๋ยวแม่จะเอามุ้งขึ้นให้หลบเข้าไป <laughs> หลบถอยเข้าไปก่อนแม่จะเอามุ้งขึ้นให้ ออก แม่ก็จะตีแป้งล่างด้วยหยุด รถ แป้งร่ำ นิสัยไม่ดี แป้งร่ำ ก็ก่อนแม่จะไปถวายรำแก้บนให้ FC นะคะ ก็ ดูแลแป้งร่ำก่อนนะคะ เปิดมุ้งเปิดอะไรให้นางได้ออกมาเดินเล่นนะคะ เพราะว่านางมุดมุ้งทะลุมุ้งจนขาดหมดนะคะ แม่ก็เลยจำเป็นต้องเปิดมุ้งให้นางออกมาเล่นเลยนะคะ ก็ ผูกเชือกไว้ไม่ให้นางเดินไปหากินขยะทั่วบ้านนะคะ นางชอบกินถุงพลาสติกมากๆเลย ก็ให้นางได้เดิน วนเล่นอยู่เฉพาะตรงนั้นจุดนั้นนะคะ แม่จะไปรำ แม่จะไปรำหนูอยู่บ้านหนูเฝ้าบ้าน หนูเฝ้าบ้านนะลูกเดี๋ยวแม่จะไปทำบ้านให้หนูที่สวน แป้งรำแป้งร่ำอย่าดื้อเข้าใจไหม เข้าใจไหม แป้งร่ำอย่าดื้อแป้งร่ำอย่าดื้อนะลูกห้ามดื้อไม่ให้ดื้อ ลบแม่จะถอยรถลบ ไปเข้าไป แม่จะเก็บสแลนแล้ว เข้าไปเข้าไป เข้าไป ไปเข้าบ้าน ไม่เอา ไป เข้าไป เข้าไป ไม่เอา <laughs> อย่ามาฉลาดไปเลยเข้าไปเลย ไป ห้ามดื้อ บอกไม่ฟังแล้วดื้อแล้วไปนอน แม่เห็นนะ ไปนอนเลย แม่เห็นนะดูความดื้อ ไปนอน ไปนอนเชียวฟาง เลียไปทั่วสกปรก แป้งร่ำ ยิ่งโตยิ่งดื้อยิ่งซนนะคะ โอ้ย ก็ไปถวายรำให้ FC ค่ะ ยิ่งโตยิ่งดื้อก็ต้อง เอาไปไว้ที่สวนแล้วนะคะ เพราะว่า แถวนี้ตรงนี้มันแคบนะคะ พอมันแคบแล้วมันไม่มีที่ที่จะให้แป้งร่ำนะคะ เดินเล่นกว้างๆ ก็ต้องรีบทำที่สวนแล้วก็รีบเอาไปไว้สวน จะได้มีที่เดินกินหญ้ากว้างๆนะคะ พอน้องไม่มีหญ้าเล็มน้องก็จะหากิน เศษกระดาษเศษพลาสติกกินโน่นนี่นั่นนะคะ ถ้าน้องมีหญ้าให้กินให้เล็มน้องก็จะไม่ดื้อไม่ซนน้องก็จะไม่กินอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวไปไว้กลางทุ่งนานะคะ ที่ เขาเกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆนะคะ แพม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  จะยะ
มาแล้วคนสวย